สวัสดี
สวัสดีค่ะ เกิดว่าสูงอ่ะ
อืม
อ่ะอยู่กับเราสองคนนั่นเองนะจ๊ะอยู่ในช่วง คิว แอนด์ เอ เกมเมาแซ่บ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 เรามาเมาแซ่บกันไกลมาก
ถึงอ่านี่เลยทิฟฟานี่โชว์พัทยานะคะ
ถูกต้องแล้วนะเขาบอกว่าวันนี้คือเป็นการรวบรวมเหล่าบรรดาเกย์เก้งกวางกระเทยเล็กกระเทยน้อยกระเทยใหญ่กระเทยแก่เยอะมาก
ใช่เพราะเป็นการประกวดเวทีระดับประเทศ
กับ
Miss International Queen
คิว แอนด์ เอ เกมเมาแซ่บของเราก็แซ่บเหมือนกัน
วันนี้มีเออกับประเด็นที่ว่าอะไรครับพี่
ผู้ชายแบบไหนสไตล์ไหนที่แบบว่าถึงใจคุณสุดๆ
เออสไตล์ไหนล่ะ
ถามกันเลย
เอาหนูกันเลยเหรอหนูชอบผู้ชายที่มีแบบกล้ามหน้าอกแล้วมีกล้ามอะไรอย่างเงี้ย
ลำลำ
หนูมีความรู้สึกว่าเวลาที่ได้ซบอกเขาอะมันทำให้เราดูเป็นแบบผู้หญิงผู้หญิง
เล็ก
ตัวเล็กๆเออแบบเวลาซบเขาแล้วแบบเฮ้ย
เออทำนองนั้นใช่ไหมอย่าแบบแบบข้างหลังนี้ได้ไหมแบบข้างหลังนี้ได้ไหมข้างหลังเนี่ยข้างหลังเนี่ยเออได้ไหมได้ไหมเออ
ได้นะ อืมอุ้ยเห็นแล้วยืนไม่อยู่ ทำไมคะ อยากยกขา
อยากยกขา
อยากยกขา อยากโดนยกขา
แล้วของพี่ก็คือชอบแบบว่าเข้มๆ
ของพี่ อ่า
แต่ใจเข้มๆเพราะอะไรรู้ไหมเขาบอกว่าคนดำๆเข้มๆอ่ะมันอลังการงานสร้างลึกถึงใจดี
อ๋อหนูรู้
อ่ะชอบกล้ามใหญ่แต่มันอาจจะเล็กก็ได้
โอ้ เล็กไม่เล็กใหญ่ไม่สำคัญเพราะว่าหนูกลัวมันใหญ่ไปแล้วหนูเจ็บ
โอ้ยได้ข่าวเมื่อคืนฝันเปียกแล้วด้วยนะจ๊ะ
เออ ใช่เมื่อคืนผันเปียกอุ้ยอายเขา
ผู้หญิงอะไรฝันเปียก
เออนะ
นะอ่ะเดี๋ยวเราไปถามเหล่าบรรดาเกย์เก้งกวางกระเทยน้อยผู้ยงผู้หญิงผู้ชงผู้ชายแถวนี้กันดีกว่า
ค่ะ
ว่าเขาแบบว่าชอบผู้ชายสไตล์ไหนที่แบบว่าถึงใจเขากันแบบสุดๆไปเลย
อืม
อ่ะคุณผู้ชมเรามาเจอผู้โชคร้ายคนแรกของเรา
ผู้โชคดีไหมล่ะ
โชคดีเหรอ
เออ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเอออยู่ในแคชเชียร์เลยนะ
เอ่อแคชเชียร์เชียร์แขกนะคะวันนี้อ่ะถามนิดนึงผู้ชายสไตล์ไหนบอกว่าถึงใจเราแบบสุดๆเลย
ผู้ชายแบบว่ากล้ามปู
ผู้ชายแบบว่ากล้ามปูนะ
กล้ามปูนะคะกล้ามใหญ่ๆโตๆโตๆอะไรอย่างเงี้ยแบบว่า
กล้ามใหญ่ๆโตๆอะไรอย่างเงี้ย
โดนใจมากเลยค่ะ
กล้ามใหญ่โตเราไม่คิดว่าของเขามันจะเล็กเหรออีพวกกล้ามโต
ไม่น่าจะเล็กนะคะ
ถ้าทางน้องเขาอยู่พัทยาเขาคงจะได้กินมาเยอะ เป็นไงบ้างที่พัทยาได้กินบ่อยไหม
<laughs> โอ๊ยไม่ค่อยเท่าไหร่ค่ะ
เออตอบแบบผู้หญิงผู้หญิง
แบบว่านางงามมากไม่ค่อยเท่าไหร่ค่ะแล้วเท่าไหร่อะฮะ
เออไม่ค่อย ปกติปกติเราจะยกขาทุกวันไงยกขา
ยกขา เตะผู้ชาย
เที่ยว
ไม่ใช่หมาแล้วเป็นไงบ้างคะแล้วคือสไตล์ไหนนะกล้ามใหญ่ๆ
พอเลยค่ะ ใช
ล่ำๆแล้วปกติที่กินอยู่ทุกวันนี้จะเป็นแนวไหน
่ ก็ไม่ค่อยไม่ไม่กล้ามใหญ่เลยค่ะได้แต่ตัวเล็กๆ
เออ
เลือกไม่ได้
ได้กินนี่คือได้กินยังไงคะเปย์หรือว่า
<laughs> ไม่เปย์ค่ะเขาออกเขาเขามาเอง
โอ้ย
มีมีท่าไหมคะเวลาเรียกแขกอะไรเงี้ย
เอา ไม่มีค่ะ
ใช้สายตาเหรอคะ
ใส่ตามองเอาจิกเอาปิ๊งปิ๊ง
แสดงว่าอีกคนที่มากินนี่แสดงว่ามันต้องมาตาบอดแล้วล่ะ
ว้า
นะสรุปแล้วก็คือล่ำๆซิกแพคเลิศๆใช่ไหม
มา ค่ะ ค่ะ
กล้ามปู
ซิกแพคมีซิกแพคไหมฮะเรา
ไม่มีค่ะ
อ๋อมี
มีแต่ดุมๆค่ะไม่มีซิกแพคอ่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ ถามนิดนึงแล้วกันพูดจาเก่งแบบนี้
ว่ามา
ต้องได้กินแบบว่าผู้ชายเยอะแน่นอน
อืมเลือกกินอ่าเลือกกินก็กินบ้าง
ผู้ชายก็คงเลือกเหมือนกันแหละ
ใช่เพราะเราสวยแหละ ทำไมล่ะ
ผู้ชายสไตล์ไหนที่คิดว่าแบบว่าอืมถึงใจเราสุดๆ
ถึงใจสุดๆก็ต้องเป็นพวก ไม่ไม่รู้จะตอบว่าจะดูแย่หรือเปล่านะ
ตอบมาเถอะ
พวกคนงานกรรมกร
คนงานกรรมกร
คนงานกรรมกรอ่ะ
มันไม่แย่หรอกค่ะเข้ากับหน้าแล้ว
ไม่ เราเราชอบผู้ชายที่แบบว่าเวลาเขามีเหงื่ออย่างเงี้ยเออฟีโรโมนมันจะพุ่งพล่านอ๋อ แล้วส่วนมากเขาจะแบบว่า ไม่ลงพุงนะเออมีซิทพงมีซิกแพคอะไรเงี้ยใช่ค่ะ
ยิ่งเวลาเขาทำงานเสร็จหนูกลับมาแบบอืม
เปรี้ยวๆเออเปรี้ยวๆเรามีช้อนขูดน่ะอืม
ใช่ ขี้เปียกตึม
ไม่ถึงขนาดนั้นค่ะแต่
เป็นแนวชอบแบบเถื่อนๆดิบๆผู้ชายผู้ชาย
ชอบชอบเถื่อนๆดิบๆใช่เพราะเราเราลุกเราจะเป็นผู้หญิงหวานๆไม่
ใครบอกค่ะอันนี้
ที่บ้านบอกว่าหวาน
นึกไม่ทันว่าใครบอกกู
แล้วแหละแต่ก็ชอบจริงๆเพราะว่า
นะฮะ
ดูคือด้วยความที่เราเป็นสาวประเภทสองเป็นกระเทยเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราอยากได้ก็คือผู้ชายที่มันดูผู้ชายจริงๆไม่ใช่แบบว่าเก้งสำอางอะไรเงี้ยอ๋อ
แอป
จริงๆ
แล้วปัจจุบันได้กินอะไรฮะ
คือแบบว่ากระชากหัวกระชากหัวแล้วซีดเนี่ยอืมเราก็แบบว่าซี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 คอยเนี่ยอย่างเงี้ยเออ
เนี่ย เนี่ย เขาเรียกผัวจ๋าเมียจ๋าอย่างนี้ด้วยไหม
อารมณ์นั้นอารมณ์นั้นจริง
แล้วปกติทุกวันนี้คือได้กินแนวไหน
ๆได้กินอ่ะพวกหล่อๆตี๋ๆอย่างเงี้ยอืม
เขาก็ไม่ค่อยเลือกกันเนาะคนเดี๋ยวนี้
วาย
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ผู้ชายสไตล์ไหนถึงใจแบบว่าเราสุดๆเลย
ออกก็ต้องเป็นผู้ชายสไตล์แบบว่ามีกล้ามมีซิกแพคแบบว่าล่ำๆ
อืม
ผิวเข้มๆหน่อยโอเคเลย
ทำให้เราฟินได้เลย
ใช่ชอบมากแบบผู้ชายผิวเข้มล่ำๆนี่คือแบบว่าสเปคสเปคสเปค
ทำไมต้องแบบหลายๆคนชอบมุ่งไปที่แบบว่าต้องล่ำมีซิกแพคอะไรอย่างนี้ด้วยอ่ะ
มันเซ็กซี่อะคุณพี่เวลาแบบว่า เวลาเย็น
เวลาเย เวลาเย
เนาะ
ก็เลยเย่
ลำลำนี่ใช่อยากคนนี้ได้ไหมอ่ะ
กล้องนี้ได้ไหม
ตากล้องเหรอ อันนี้เขาเรียกว่าล่ำระยะสุดท้ายเนาะพี่บอยเนาะ
ล่ำ
ขำๆนะแซว
เอ อ ก็คือต้องล่ำล่ำ
ล่ำ
แต่ปัจจุบันที่กินอยู่คือได้ล่ำไหม
ก็ได้บ้างไม่ได้บ้างได้ล่ำบ้างไม่ได้ล่ำบ้าง
เออ นะก็เรื่อยๆกินเรื่อยๆนะจ๊ะสำหรับเรานะคะ
ค่ะสำหรับนุ้ยก็ตรงข้ามกับดิวี่แบบว่า
อ้วนใช่ไหม
ไม่ค่ะสำหรับนุ้ยก็จะชอบแบบว่าขอแบบเอวบางร่างน้อยแล้วกันนะขอแบบว่าเอวดีๆอะค่ะขอแบบร่อนๆนะคะ
แบบว่าหุ่นลีนๆไม่ต้องมีซิกแพคแต่คือบอกว่า
ไม่ต้องไม่ต้องมีซิกแพคขอแบบหอมๆเอวพริ้วๆเลยอะค่ะ
หลังชอบเหมือนพี่เท่งเถิดเทิงไง
ไม่ถึงขนาด
ต้องเน้นขนาดไหมคะสำหรับเรา
อ๋อไม่ต้องเน้นค่ะขอแบบเอวดีไว้ก่อน
เออไม่เป็นไรเพราะเราขนาดใหญ่กว่า
เออ
แล้วปกติที่กินทุกวันนะคะ
ก็พี่นวลก็มีผอมบ้างอ้วนบ้างค่ะ
กินอ้วนด้วย
นางผ่าแล้วใหญ่กว่าไม่ได้
ไม่ใช่คือทุกวันกินก็คือผอมบ้างอ้วนบ้างแล้วแต่สถานการณ์
แล้วแต่สถานการณ์ค่ะเราแบบว่าต้องเตรียมพร้อมทุกสถานการณ์ค่ะสวยด้วยพร้อมด้วย
ผัวโทรมาตามแล้วคุณผู้ชมค่ะนะ ก็คือเป็นแบบผอม
อืมอืม
ค่ะ
ๆต้องเข้ากับเราได้ด้วยเลย
ใช่เข้ากับเราด้วยขอแบบหอมสูงโปร่ง
แบบ ไม่บึ้มนี่ไม่ได้ใช่ไหมฮะ
อันนี้ก็ได้อยู่นะอบอวบ
อ่าอีดอกได้
โอ้ จะกินกันเองแล้วค่ะ
ได้หมด
สวยอ่ะเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
มีคนบอกว่าเป็นผู้หญิงไหมคะ
ก็มีบ้างอะค่ะ
และอีส่วนที่ไม่บ้างอะฮะ
ส่วนที่มีบ้างก็เฮ้ยกระเทยอย่างเงี้ย
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แซบถามนิดนึงละกันสวยๆแบบนี้ต้องมีฟงมีแฟนมีผู้ชายเข้ามาในชีวิตแบบเยอะมากอยู่แล้วผู้ชายสไตล์ไหนถึงใจเราแบบว่าสุดๆฮะ
อ๋อคำว่าถึงใจคือขอเป็นคนดีคนขยันดีไหมคะนั่นคือการถึงใจนะคะ
เอ่อคนดีคนขยันอันนี้เดินสายประกวดนางงามอยู่หรือเปล่าคะเนี่ย ไม่รูปร่างลักษณะสิครับแบบว่าเวลามองปุ๊บผู้ชายคนนี้ฟินถึงใจเรามาก
ตอนนี้ยุคปูนี้แล้วคงไม่คิดเรื่องแบบนั้นแล้วล่ะค่ะ
อืม
ปลงแล้วใช่ไหมคะ
คือไม่ได้ปลงแล้วก็คิดแต่เรื่องงาน
อ๋อเพราะเขาเป็นผู้ผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของน้องเน็กเนตรนภาดา
อ๋อ Miss
นะ
อ่
International
เ
า
Queen ค่ะ
คคนนี้นั่นเอง
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
นะโอเคขอบคุณค่ะ
ค่ะ
คิว แอนด์ เอ เกมมาแซ่บของเราถามนิดนึงแล้วกันผู้ชายสไตล์ไหน แบบว่าถึงใจคุณสุดๆอ่ะ
หล่อเข้มเวอร์
เออรูปร่างอะฮะ
ล่ำๆนิดนึง
ทำไมหลายๆคนต้องเฟ้นหาต้องแบบต้องล่ำๆด้วยอ่ะอ้วนๆไม่ได้เหรออ้วนๆใหญ่ๆก็มี
จับไปแล้วมันไม่เร้าใจ
เออแล้วถ้าผมผอมอะฮะ
หอมๆก็เจอแต่กระดูกค่ะ
ไม่เจอแต่กระดูกนะกระดก็เจอนะกระดะก็เจอ
<laughs> อะไรก็ชอบค่ะ
ต้องเน้นหน้าตาไหมฮะ
<laughs> ก็ยังไงก็ได้
เออ
เน้นความสูงโปร่ง
แล้วคิดว่าเขาจะเลือกเราไหมดีกว่าพวกล่ำๆอะไรอย่างเงี้ย
ก็น่าจะได้นะ
เออแล้วทุกวันนี้อะ
วันนี้ก็มีกินเรื่อย
ทุกวันนี้ก็กินเรื่อยๆแล้วได้ตรงสเปคที่เราต้องการไหม
ๆค่ะ ไม่ตรงหรอกหนูก็
ก็เปย์สิสวยก็เปย์ไม่สวยก็เปย์
เปค่ะ คุณแม่มีตังค์
เออเราจะได้เกาะกันเปย์ด้วยนะจ๊ะอ่ะแต่ครับอันเรียกคุณแม่แล้วกันเพราะเขาเรียกคุณแม่เราก็คุณแม่ตามเราลืมชื่อเลยเมื่อกี้นี้
ไม่เขามีศักดิ์เป็นน้องสะใภ้พี่
ทำไมอ่ะ
น้องสะใภ้หรือน้องเขย
ไม่นะน้องเขยมั้ง
น้องเขยน้องเขยน้องเขยอะไรก็
สเปคที่ชอบอะฮะก็อวบอวบอ้วนอ้วนล่ำล่ำใหญ่ๆยักษ์ยักษ์
อ่าอย่าเพิ่งนะคะกล้องกล้อง กล้องกล้องแพนกลับ
นู่นใช่ไหม
แพนกลับนิดนึงค่ะ
<laughs>
ค่ะเออ
เป็นข่าวปะเนี่ยเป็นข่าวปะเนี่ย
เป็นช่วงฤดูผสมพันธุ์นะคะช่วงนี้ใกล้เดือนสิบสองแล้วต้องอนุรักษ์ไว้นะฮะ
เออ
มึงนี่ก็เอาเยอะนะเนี่ยสเปคก็คือ
ใหญ่ๆอ้วนๆล่ำๆเตี้ยๆช้างๆสรุปว่าบอยนั่นแหละ
เออ เออจบ
มีสรุปด้วยไหม
จบไหม
จบ
เออ
ปิดประตูล็อกปึ้งเลย
อ่ามีน้ำไหมคะ
ล้างเลยล้างแล้วก็กราบสักสิบที
ล้างสิ อยากถามที
กราบแบบเบญจางคประดิษฐ์ด้วยนะจ๊ะ
เออ
ก็คือทุกวันในเวลาได้กินนี่คือต้องต้องบุ้มบุ้มใช่ไหม
อืมจริงๆแล้วถือศีลไม่ค่อยกินหรอก
โกหกตบได้ไหมนะเออ
<laughs>
เออ
ไม่ออกสื่อดีกว่าเดี๋ยวเป็นข่าว
แล้วปกติคือแบบว่าคือชอบอย่างนี้จริงๆเหรอหรือว่าไง
<laughs> ปกติก็ไม่ไม่ได้ไม่ได้มีสเปคนะแต่ขอให้ แซ่บเวอร์ก็พอละเออ
แสดงว่าอีนั่นแซ่บจริงอะไรจริงนะ เออฮะอะไรนะฮะ
กินมั่วหมด
โอ้
ลูกสาวบอกแล้วนะคะ ลูกสาวบอกมาแล้วว่ากินมั่ว
เออมาด้วยกันหรือเปล่าคะเนี่ยเออมาด้วยกันนะ
มาคันเดียวกันเลย
เคยกินด้วยกันไหมคะหรือว่ากินกันเองไหม
ก็กินกันเองเป็น sometime
โอ้ย เดี๋ยวผมร่วงนะเดี๋ยวผมร่วง
โอเคขอบคุณครับ ผู้ชายแบบไหนสไตล์ไหนที่บอกว่าทำให้เราฟินสุดๆเลยฮะ
ผู้ชายสไตล์ไหนแบบไหนที่ฟินสุดๆเหรอคะ
ถูกใจเรามากๆสเปคที่เราแบบต้องการมากเห็นแล้วแบบ
เป็นสเปคเหรอคะ ลาตินเป็นผู้ชาย feel ลาติน
แล้วทุกวันนี้คือลาตายเลยฮะ
ลา <laughs> ทุกวันนี้ก็คือแบบว่าเราเราเราตกหลุมรักด้วยด้วยความดีของเขา ใช่เขาเขาด้วย
สวยจังเลย อยากจะกราบก้มลา
<laughs> ดูสวยเลือกหน้าเนาะสวยสวยเลือกได้
เออ
เพราะความดีทำให้ลืมดาราหลาย ๆ คนได้ เออ
เออนะเราก็ต้องลาวงการมาเลยนะเออนะ
ใช่ไหม ก็คือสไตล์แบบแนวลาติน
แนวลาตินแต่คงเป็นไปไม่ได้
ต้องซิกแพค ต้องซิกแพค
ใช่
สูงล่ำ
ใช่
ผิวเข้มอะไรเงี้ยเหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วเคยได้แบบนี้บ้างไหม
ตาสีน้ำตาสีเขียวอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่เคยได้ค่ะแต่คือชอบไป
จริงเหรอ สวยก็เปย์
เราต้องเปย์ใช่ไหมไม่เปย์ค่ะสวยแล้วเราต้องเราต้องให้ผู้ชายเปย์สิ
สวยก็เปย์ไม่สวยก็เปย์เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้แคร์
<laughs> โอเคโอเคโอเค โอเคค่ะ
เออแล้วทุกวันนี้ก็คือได้สไตล์ไหนฮะ
อ่ะ คือได้ทุกวันนี้ก็จะเป็นแบบตี๋ตี
สีขาว
ใช่ตี๋ตีขาวๆ
กี่ปีแล้ว
อ่าจริงๆคือเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่สมัยมัธยมค่ะแต่ว่าเพิ่งมาคบกันจริงๆก็ได้ปีกว่าเองแต่คือแอบกุ๊กกิ๊กกันตั้งแต่สมัยหัวโปก
ปีกว่าตอน อ๋อจริงๆเหรอ
แต่พอขึ้นมหาลัยเนี่ยเขาไปอยู่ที่จีนส่วนเราอยู่เมืองไทยก็ไม่ได้คุยกันต่างคนต่างไปมีแฟน
อืม แล้วมาเจอกันอีกทีนี้คือเราสวยแล้ว
ใช่ก็มาเจออีกทีคือหลังจากได้ตำแหน่งแล้วอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยหลายปีมากเชื่อในรักแท้ของเกย์ไหมถามนิดนึง
เชื่อในรักแท้จริงๆรักแท้
ของบรรดาเกย์เก้งกวางกระเทยอะไรเงี้ย
เชื่อนะเชื่อเพราะว่าบาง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 ทีแบบว่าระยะเวลามันมันมันบอกอะไรได้หลายอย่างหลายๆอย่างเหมือนกันนะคะใช่
จะรอดูต่อไป
ต้องรอเรารอดูต่อไปต้องลุ้น
ว่าพี่จะไปจิก กล้องกล้องซูมไปนู่นดิ
นั่น นะ
ๆหัวเขา
หัวเขานู่นนู่นเสื้อดำ
ฮัลโหล
เออ นั่นแหละเออ เอากลับมากลับมาค่ะ
นางเป็นเก้ง
เออคนนั้นผัวเขาแย่งกันสุดฤทธิ์เลยนะคะโอเคขอบคุณค่ะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ